โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรยุทธ์ โอ พี นะ แล้วก็อยู่กับผมเองครับแอลนะ ก็วันนี้นะก็เป็นวันที่สามนะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าอ่ะใช่ใช่วันที่สามของเซิร์ฟเวอร์ห้าเก้าสี่กับสายฟรีนะครับ สายฟรีตึงๆนะ ถามว่าฟรียังฟรีจริงไหมยังฟรีอยู่ไหมอ่ะยังฟรีอยู่นะศูนย์แบงค์ศูนย์แบงค์โอเค แต่ว่าตอนนี้อันดับก็ร่วงมาเยอะนะนี่นะอันดับพันหนึ่งนะก็ยังไม่รีบนะชิวๆไปก่อนนะเกมนี้ครับวัดอยู่ที่ความนานแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาทำ quest ลับนะ quest ลับที่เป็น quest ลับอันนี้นะได้ทีละสามสิบเพชรนะนี่ มันมีหลาย quest มากเลยนะ มันมันเป็น quest ลับที่มีสามสิบ quest นะ ก็ตามนั้นนะเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ผมจริงๆอ่ะ quest ลับผมสอนทำแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่ได้ลงคลิปนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเดียวเลยโอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปอีกคลิปหนึ่งนะวิธีการสอนนะโอเค ก็ เห็นหลายๆคนนะผมเห็นพี่โปเต้งแต่วันแรกแล้วนะแต่เย็นวันแรกแล้วที่ว่าแกนั้นลงเล่นเซิร์ฟห้าเก้าห้าเก้าสี่นะแล้วก็เมื่อวานที่แกไลฟ์ตอนเช้าเช้ายันยันเย็นนะก็เห็นพี่อีซี่วิกเตอร์นะก็มาเล่นด้วย ก็เห็นว่าเซิร์ฟนี้นะคนลงกันบึ้มบั้มซัมเบ้กันแบบไม่รู้จะหวัดจะไหวยังไงนะก็คนลงเยอะมากนะกับเซิร์ฟเวอร์ห้าเก้าสี่นะทั้งพี่โปเต้ทั้งพี่อีซี่วิกเตอร์นะก็ไม่รู้ว่าหกคนเจ็ดคนที่มีอะตอมิก ยู อาร์ เนี่ยเป็นพี่อีซี่วิกเตอร์ด้วยหรือเปล่านะเราก็ยังไม่รู้นะแปดคนนะตอนนี้ ตอนนี้แปดคนตึงๆนะ โอเคก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่ทำพาทำ quest ลับนะที่ได้ทีละสามสิบเพชรนะ โอเคก็ตัดภาพไปเลยครับแล้วก็จิ้มค้างไว้เลยนะกดค้างไว้ปุ๊บนี่นะครับ นี่นะครับได้แล้วสามสิบเพชรนะแล้วก็อันที่สองครับกดไปที่โปรไฟล์นะครับผมกดไปที่โปรไฟล์นะแล้วกดไปที่ตั้งค่านะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาเพลงนะเนี่ยเลื่อนลงมานะครับมันจะเห็นเพลงอยู่สองเพลงนะครับกดสับไปสับมานะครับเนี่ยสองเพลงนะครับกดปุ๊บเห็นไหมคนรักดนตรีนะครับก็จะได้อันที่สองครับอันที่สามเห็นตู้นี้นะครับเนี่ยครับเห็นเห็นตู้ที่ผมจิ้มไหมเนี่ยยืนเนี่ยผมยืนยืนยืนมันอยู่หลังผมนะครับ background หลังผมนะนั่นก็คือตู้กดน้ำนั่นเองนะเราต้องกดมันไปเรื่อยๆประมาณยี่สิบทีนะกดรัวๆกดไปเลยครับปึ๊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 บนี่นะครับไร้ประโยชน์ครับได้แล้วครับอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็สิ่งที่ตึงๆเลยครับนั่นก็คือนี่นะครับเออแล้วผมบอกอีกอย่างนะครับ quest ลับอันนี้ทำได้ตอนเวลประมาณสามสิบสองนะคือความสำเร็จเปิดเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้เลยนะ โอเคก็ภารกิจ ดิส เอ แล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับที่เป็น quest ลับนะก็คือพิมพ์นะครับพิมพ์นะครับเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้นะอังกฤษนี่รู้สึกจะอะไร The Strongest อะไรสักอย่างนะครับส่วนเป็นภาษาไทยก็คือชั้นหัวล้านแล้วนะครับอ่ะชั้นหัว ล้านแล้ว แถมแล้วก็วงเอแล้วก็แถมนะครับเนี่ยแถมแข็งแกร่งนะครับนี่นะครับแถมแข็งแกร่งแล้วด้วยนะครับโอเคแล้วด้วยอ่ะก็ประมาณนี้ครับชั้นหัวล้านแล้วแถมแข็งแกร่งแล้วด้วยนะครับโอเคก็กดไปเลยนะครับปึ้งนะครับขึ้นมาแล้วครับนะครับยืนยันจากสายตานะครับนี่ก็เป็น quest ลับอันต่อไปนะแล้วก็ quest ลับอันต่อไปนะครับก็คือแล้วก็ผมจะบอกสูตรด้วยนะครับ quest ลับอันต่อไปก็คือเนี่ยจิ้มจิ้มนะครับจิ้มเนี่ยจิ้มตัวละครให้มันนี่ครับให้มันขึ้น เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำเอ่อ quest นี้ต่อไปนะแต่เดี๋ยวผมบอกสูตรก่อนนะครับก็คือเนี่ยแสดงตัวละครเราไม่จำเป็นต้องแสดงตัวที่ตึงที่สุดในในในทีมเรานะเพราะว่าเราต้องเอาตัวกากๆไว้นะพอมันพูดคุยกับเรานะครับพอมันพูดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะพูดคุยกับเราบางทีมันท้าสู้เรานะถ้าเป็นทีมตึงถ้าเป็นตัวละครตึงๆครับมันก็จะแบบว่าเสียเวลามากเลยครับแต่ถ้าเป็นตัวละครไก่ก็ตบทีเดียวตายนะก็ประมาณนี้มันจะพูดคุยกับเรานะบางที โอ้โหฝ่ายตรงข้ามไม่เปิดโอเคครับคนรวยเขาอย่างนี้ละคนตึงต้องยอมเขาครับโอ้โหปาร์ตี้ม่วง มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับที่เขาเปิดปาร์ตี้แล้วเขาก็จะเก็บปาร์ตี้ของเขาไว้ใช้กับเพื่อนๆนะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปว่าร้ายนี่ครับไม่ต้องไปต้องว่าร้ายกล่าวเสียเขานะครับผม ก็แต่ไม่มีชมพูเลยเลยนี่ได้แล้วนี่ครับก็จะเดี๋ยวผมกดก่อนแล้วมันจะมีเอ่อพูดคุยขึ้นไหมอ่ะมันจะประมาณนี้นะครับขึ้นสัญลักษณ์แล้วถ้ามันให้เราโจมตีนะมันจะเสียเวลามากนะครับเพราะว่าเป็นกาโร่อาจจะเป็น เขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่ามันอาจจะเป็นตัวละครหลักของเขานะก็คือถ้าเขาถ้าตัวละครมันเนี่ยกดท้าสู้ขึ้นมามาเสียเวลามากเลยครับผมบอกก่อนก็เราก็ต้องทำให้เป็นตัวไก่ไว้นะครับตัวไก่อย่างนี้ครับเวลาเราเข้าเฮามามันก็จะมาพูดคุยกับเรานะแล้วผมจะกดไอ้นี่ไปก่อนเรื่อยๆนะ แล้วผมจะกดไปเรื่อยๆก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้น quest ลับเองนะโอเคเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผม forward ภาพไปเลยโอเคนะก็เราก็ forward ภาพมานะจากเมื่อวานนะ forward มาวันนี้เลยนี่นะมันมันจะเป็นสีนี้นะครับเนี่ยสีส้มๆนะเนี่ยมันจะเป็นที่ตัวละครนะคือเราจิ้มไปแล้วก็หรือว่าเอา auto click จิ้มก็ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้มันดูรอให้มันยิ้มเนี่ยเนี่ยให้มันเป็นสีส้มอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็เป็นทุกตัวนะเราทำทุกตัวนะแล้วมันก็จะได้ quest มานะเป็น นี่นะอันนี้นะเนี่ยมันจะได้ทีละสามสิบเพชรเลยเห็นไหมเนี่ยผมรับมานะเนี่ยเนี่ยมีอ่ะดนตรีอ่ะนี่ครับมีตภาพกดไลค์เอ่อ แล้วก็นี่นะครับนี่นี่เห็นไหมได้ทีละสามสิบสามสิบโอเคเดี๋ยวผมพาไปทำ quest ต่อไปนะ quest ต่อไปก็คือยืนนิ่งๆนั่นเนี่ยยืนตรงเนี้ยนิ่งๆ หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่ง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 เอ๊ะสองชั่วโมงเออยืนนิ่งนะสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละนิ่งยืนนิ่งนะครับห้ามทำอะไรเลยนะหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอะผมจำไม่ได้แล้วมันก็จะได้เอ่อ quest ลับมาเป็นหุ่นไล่กานะโอเคก็ quest ต่อไปนั่นก็คือการกดไลค์นะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะสามสิบคนนะวันหนึ่งมันกดได้ประมาณห้าห้าคนนะก็คืออย่างน้อยต้องหกวันนะก็คือกดไลค์ผมก็กดไปแล้วกดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว กดไลค์ให้ครบสามสิบคนนะครับผมจำไม่ผิดหรือห้าสิบคนนี่แหละก็ได้อีก quest หนึ่งนะโอเค quest ต่อไปก็คือ การพิมพ์ในแชทโลกนะพิมพ์เป็นพิมพ์พิมพ์เป็นคำๆนะเกินห้าคำนะพิมพ์ห้าคำ พิมพ์ห้าคำนะครับ วันเอพิมพ์ห้าประโยคนะห้าประโยคสามวันติดกันนะรู้สึกถ้าจะไม่ผิดสามวันหรือเจ็ดวันหรือยังไงนั่นแหละครับแล้วก็กิวนะครับมาที่กิวแล้วก็พิมพ์หนึ่งร้อยครั้งนะพิมพ์อะไรก็ได้หนึ่งร้อยครั้งนะเป็นอีโมจิร้อยตัวก็ได้นะเนี่ยปุ๊บเนี่ยอีโมจิเนี่ยหนึ่งนับว่าหนึ่งนะไม่ว่าเราจะอีโมจิแสนตัวนะแต่มันก็นับเป็นสองนี้นะไปเรื่อยๆนะครับจนครบหนึ่งร้อยนะมันก็จะได้อีกสามสิบเพชรนะโอเคก็ตามนี้ต่อไปก็เป็นการแชร์นะโอเคก็แชร์ เป็นการแชร์นะครับแชร์ให้ครบ แชร์ให้ครบเจ็ดอย่างนะเราก็แชร์มีอะไรเราก็แชร์แชร์แชร์ไปเลยนะแชร์ให้ครบเจ็ดอย่างอ่ะวันนี้ก็แชร์ไปอ่ะไม่รู้จะครบมันมันต้องแชร์ห้ามแชร์ซ้ำกันนะพยายามอย่าแชร์ซ้ำกันนะแชร์อะไรไปก็ได้อย่าแชร์ซ้ำกันนะครับแชร์ครบครบ แชร์ครบครบแล้วมันก็จะได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแชร์ไปเรื่อยๆนะ ผมจะลองแชร์ไปก่อน ผมจะลองแชร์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 ภายในวันเดียวนะครับแชร์ครบเจ็ดอย่างนะโอเคเดี๋ยวผมไปสุ่มตั๋วด้วยนะครับสามสิบใบนะ ตั๋วเหลืองสามสิบใบก็จัดไปยาวๆครับจัดไปยาวๆ เออผมสุ่มตั๋วตั๋วเหลืองมาร้อยกว่าใบแล้วยังไม่ได้ทองเลยนะรอบรอบนี้ก็น่าจะร้อยยี่สิบใบแล้วเพราะว่าวันแรกผมสุ่มห้าสิบแล้ววันนี้สองสุ่มอีกหกสิบเป็นร้อยสิบนะโอเคก็เมื่อกี้ร้อยยี่สิบละอันนี้ร้อยสามสิบอ่ะ อ่ะก็ตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะเอ้ยบีคิงมา เล็กน้อยถึงปานกลางแต่ทองก็ยังไม่ออกนะ ได้เด็กมาที่ผมกรีลั่นห้องเลยนะครับเพราะว่าเอามาแทนเจนอดแล้วก็เป็นคอแทนปูบอมได้แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไอจับจองล่วงหน้าเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ปูบอมเลยนะ นี่นะจับจองล่วงหน้าผมก็ยังไม่ได้ปลูกบอมเลยนะนี่ได้แฟดกับเจนอสมาเจนอสผมได้สามตัวแล้วนะแล้วก็รอบนี้นะครับ rate up เป็นเอ่อฟินิกแมนนะโอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็ quest เดี๋ยวผมจะลองแชร์ก่อนแชร์ให้มันครบครบเออแล้วผมลืมแชร์ตัวละครโอ้ หัวจ้าปวด แชร์อะไรดีเอ่ย แชร์อะไรดีเอ่ย มันแชร์อะไรได้บ้างแชร์รูปภาพ มันแชร์รูปภาพได้ผมจำได้มันแชร์รูปภาพโอ้แล้วก็แชร์ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะก็แชร์แชร์อะไรก็ได้นะที่คนคิดว่าผมเนี่ยยังเขาเรียกว่ายังไม่ช่ำเรื่องการแชร์นะผมก็ลืมไปแล้ววิธีการแชร์ลืมไปหลายอย่างมาก ผมก็แชร์จนแบบว่า แชร์จนไม่รู้จะแชร์ยังไงละแบบผมก็ลืมแล้วว่าต้องแชร์ตรงไหนมั่งนะแต่แชร์ครบเจ็ดอันก็จะได้อีก quest หนึ่งนะครับแล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะวันนี้เออแล้วก็เออตอนประมาณออนไลน์นะครับออนไลน์ตอนประมาณตีเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับแค่เข้ามานะครับแค่เข้ามาในเกมตอนเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะของเวลาจริงนะครับเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเวลาในเกมก็จะเป็นตีหนึ่งถึงตีสองนะก็จะได้ quest เอ่อคนนอนดึกนะเป็น quest ลับเหมือนกัน แค่เข้ามา on ปุ๊บก็ได้เลยนะก็ตามนั้นโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ quest ลับก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้มันต้องรอเวลสี่สิบห้าสิบแล้วมันก็จะมี quest ลับไปเรื่อยๆอีกนะอ่ะแล้วก็มีโดนนะโดนเวลสี่สิบสองอ่ะยังยังไม่ได้นะโอเคก็ quest ลับก็หมดเพียงเท่านี้นะโอเคก็ไปต่อที่เอ่อ quest ที่ผมบอกนะว่าหลังจากกิจกรรมนี้จบเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่มียุงแดงมีเอ่อวัคซีนแมนแล้วก็พร้อมอาวุธสามดาวใช่ไหมแล้วก็มีคิงมีเกวินนะครับแต่มันกิจกรรมนั้นมันหมดไปแล้วนะครับหลังจากกิจกรรมนี้จบนะครับมันจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะ forward ภาพไปให้เห็นอีกทีนึงนะโอเคก็เดี๋ยว forward ไปโอเคนะตอนแรกอะผมก็ไปซื้อรหัสไอเซิร์ฟห้าเก้าสามมานะเพื่อจะดูว่าไอ้ quest มันหมดหรือเปล่านะหรือมันยังไงนะสรุปว่ามันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเอ่อหลังจากกิจกรรมปูบอมจบใช่ไหมเนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้นะครับนี่ครับรางวัลนะครับจะมีนะครับจะมีอ่าฟินิกแมนนะครับทัสึมากิแฟดประกายแสงแล้วก็เมทัลแบทนะครับพร้อมอาวุธสามดาวอีกเช่นเคยนะ ผมก็ตัวเลือกกล่องอันนี้หนึ่งอันนะ ก็ตามนี้นะครับผมก็น่าจะเลือกแฟดประกายแสงตัวตึงที่มันสามารถไล่โจมตีแล้วก็แทงติดระเบิดนะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นี่ครับก็อีกสามสิบวันนะ อีกเอ้อีกยี่สิบเจ็ดวันนะก็กว่ากิจกรรมปูบอมจบก็อันนี้ก็ยังอยู่นะมันก็จะเด้งมากิจกรรมนี้ต่อเลยนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปครับไปที่ห้าเก้าสี่เราเหมือนเดิม
โอเคนะ ก็กลับมาที่เซิร์ฟห้าเก้าเชียเนี่ยครับหลังจากกิจกรรมเนี่ยครับอัญเชิญพิเศษจบนะครับมันก็จะเป็นกิจกรรมอัญเชิญไอ้นั่นนะอัญเชิญที่ว่าไอ้นั่นนะก็ตามนั้นแหละผมก็จะเอาเออแฟลชประกายแสงนะแต่ผมยังไม่ได้ปู่บอมจากตรงนี้เลยนะ พูดแล้วมันก็เศร้านะปู่บอมผมไม่มาทีสามวันละขาดอีกเท่าไหร่นะอีกหกวันเจ็ดวันนะปู่บอมผมไม่รู้จะมาวันไหนอ่ะ ผมก็รอปู่บอมแกมาเนี่ยแกไม่มาสักทีนะ เจ็ดวันถ้าไม่มาเลยนี่โคตรโคตรบ้าเลยนะผมบอกเลยถ้าไม่มาจริงผมก็คงต้องเอาวัคซีนแมนนะไม่วัคซีนก็แฟลชประกายแสงนะแล้วก็ค่อยไปเอาปู่บอมตรงสิทธิ์อัญเชิญตรงนี้แทนนะ นี่ ก็ตามนี้แล้วกัน โอเคนะ ก็วันนี้ก็น่าจะหมดละไม่มีอะไรละก็ตามนี้นะโอเคก็ไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะโอเคก็วันนี้ก็มาพาทำ quest ลับนะครับก็ได้เพชรเบิ่มๆนะเบิ่มๆไปเรื่อยๆก็ตามนี้นะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็เซิร์ฟนี้น่าจะมันแน่นะครับแล้วก็น่าจะไม่บิดเพราะผมเป็นสายฟรีและอย่างก็คือ คืออะไรครับมีพี่โปเต้พี่ซีวิกเตอร์นะก็หลายๆคนนะมาทำคอนเทนต์เซิร์ฟนี้นะโอเคก็ไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปครับไป